สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 มานำเสนอครับ ก้าวไกล ค้านในสมคบ ฝ่ายค้านคือหมาเฝ้าบ้าน คอยเห่ารัฐบาล ตรวจสอบการทำงานไม่ให้นอกลู่นอกทางแทนประชาชน แต่หมาก้าวไกลฝ่ายค้านตัวนี้ไม่เห่าเลย เก่งแต่หอน ความเหลื่อมล้ำในสังคมต้องหมดไป เป็นคนต้องเท่าเทียมกัน แต่กรณีนักโทษเทวดาทักษิณ ก้าวไกลหูตูบหางตก ไม่ยอมเห่ารัฐบาลเพื่อไทย ที่ละเว้นการทำหน้าที่ ปล่อยให้นักโทษทักษิณสมคบข้าราชการกรมราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ทำให้ไม่ต้องเข้าคุกแม้วันเดียว โดยอ้างป่วย 4 โรค นอนห้องรอยัลสวีทชั้น 14 จากวันแรกจนถึงวันนี้ร่วม 4 เดือน ชนิดไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลใดๆ อ้างระเบียบอ้างสิทธิผู้ป่วย จนสร้างความสงสัยให้เกิดกับคนทั้งประเทศว่า ทักษิณมีตัวตนอยู่จริงที่โรงพยาบาลหรือไม่ ป่วยใกล้ตาย ชนิดแพทย์ไร้น้ำยารักษาไม่หายจริงหรือไม่ พอใกล้จะครบ 4 เดือนเข้าเกณฑ์ขอพักโทษได้ กรมราชทัณฑ์ขมีขมันออกระเบียบว่าด้วยการให้ออกไปคุมขังนอกคุกได้ทันที พูดชัดๆ ให้ออกไปนอนบ้านได้ แทนการนอนคุกจนครบโทษจำ วิจารณ์ขลมทั้งเมืองด้วยตำหนิว่า ระเบียบกรมราชทัณฑ์มันใหญ่เหนือตำรวจที่จับ เหนืออัยการที่ฟ้อง เหนือคำพิพากษาศาลขนาดนั้นเชียวหรือ ระเบียบราชทัณฑ์ใหม่โทษคุกไม่มีความหมาย เข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวราชทัณฑ์ก็ทำให้เข้าเกณฑ์ กลับไปติดคุกที่บ้านแทนนอนห้องขังเรือนจำได้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อไทยหมวดอุบาทเมือง อุ๊งอิ๊ง อย่าลืมจัดเข้าสารบบซอฟต์พาวเวอร์ต่อจากหมวดช็อกมิ้วกับหมวดหมูกระทะด้วยล่ะ เพราะมันจะต่อยอดรายได้เข้ากรมเข้ากระทรวงเป็นกอบเป็นกำแน่ นักโทษเทวดาคนเดียว ไม่เพียงทำให้ระบบยุติธรรมไทยพินาศ ยังทำให้ทุกระบบประเทศไทยต่อจากนี้จะไปรวมศูนย์ที่ทักษิณ เรื่องเช่นนี้แทนที่ก้าวไกลจะค้านและตรวจสอบ เพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำจากการบริหารรัฐบาลเพื่อไทย ที่ใช้อำนาจพิทักษ์ให้ทักษิณอยู่เหนือคำพิพากษาศาล อยู่เหนือพระบรมราชโองการ ซ้ำให้ราชทัณฑ์ออกระเบียบเปิดช่องให้ทักษิณไม่ต้องติดคุก1 ปีตามพระบรมราชโองการเลยแม้แต่นาทีเดียว โดยกลับไปนอนบ้านแทนคุกได้ตามระเบียบใหม่ เนี่ย พรรคก้าวไกลโดยนายชัยธวัฒน์ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้าน เห่าทุกเรื่องเพื่อเปลี่ยนระบบล้มสถาบัน และการแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ที่เกี่ยวกับนักโทษเทวดา หมาสีส้มเหมือนฟัดฟักต้มอมลิ้นเงียบ อ้างเป็นตัวแทนประชาชนกินเงินเดือนหลวงเอาตำแหน่งไว้คอยประกันตัวโจร จากนั้นก็เอาแต่กินขี้บี้นอนบนเรือนแล้วหาทางขึ้นไปขี้รถบนหลังคา เมื่อวาน 15 ธันวาคม 66 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ไปบ้าน้ำลายในหัวข้อ100 วันรัฐบาลเพื่อไทยผ่านหรือไม่ผ่าน พรรคมึงนั่นแหละผ่านไม่ผ่าน ในหน้าที่ฝ่ายค้าน ชะโงกดูเงาในกระถางล้างตีนดูบ้าง รัฐบาลเพื่อไทยนะเขาผ่านอยู่แล้ว ในเมื่อฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลมีความหมายเป็นแค่ซับในประจำเดือนของเขาเท่านั้น ก้าวไกลนะก็เพื่อทักษิณโดยทักษิณของทักษิณตั้งแต่อยู่ในมดลูก ไปถามไอ้ตีหัวตั้งดูก็ได้มันกล้าปฏิเสธไหมล่ะ ฉะนั้นใครก็อย่าไปเป็นไอ้งั่งให้ก้าวไกลด้วยเข้าใจว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ต่างขั้วเพื่อไทย แล้วไปบ้าคลั่งว่าล้มเจ้าคือทันสมัย คนรุ่นใหม่ต้องแนวนี้จึงจะเท่ พร่ำเรื่องให้คะแนน100 วันรัฐบาลผ่านไม่ผ่านจบ นักข่าวถามพิธา นายทักษิณอยู่ชั้น 14 หรือไม่ พระเอกลิเกเขาตอบยังไงรู้ไหมพิธาตอบว่า ผมยังไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย โธ่ไอ้กลวก มัวไปตามเรื่องแอปทักษะออนมีแฟนใหม่อยู่ละสิท่า แต่ว่าไป ไอ้กลวกเนี่ยไอคิวนายกระดับเดียวกับเศรษฐานะ เพราะเรื่องนักโทษเทวดานักข่าวถามหลายวันก่อน เศรษฐาก็ตอบมาตรฐานเดียวกับพิธานี่แหละว่า ไม่ทราบเรื่องเลยเป็นหน้าที่กรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผม กระทรวงยุติธรรม ไม่ได้อยู่ภายใต้การบริหารรัฐบาลเพื่อไทยที่นายเศรษฐาเป็นหัวหน้ารัฐบาลอยู่ดอกหรือ ถ้ากระทรวงยุติธรรมไม่เกี่ยวกับนายก แล้วบริษัทแสนสิรินี่เกี่ยวไหม เพราะเห็นย้ายฐานไปปลูกบ้านปลูกคอนโดที่ภูเก็ตขายดิบขายดียิ่งกว่าตามมีตามมาขายหอยริมหาด 14-18 ธันวาบินไปประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่น แล้วเมื่อวาน 15 ธันวาคม นายกยื่นหนังสือขอลาพักร้อนต่อจาก 19 ถึง 22 ธันวาคม ไปญี่ปุ่น 5 วัน ลาพักร้อนต่ออีก 4 วัน รวมเป็น 9 วัน 23-24 ธันวาคมเป็นเสาร์อาทิตย์ รวมแล้ว 11 วัน กลับมาทำงานแป๊บๆก็ 29-31 ธันวาคม และ 1 มกราคม 67 รวมอีก 4 วัน สรุปแล้ว 100 วันถามตรงๆ เศรษฐาทำงานเป็นเนื้อเป็นหนังใน 100 วันมีถึง 30 วันไหม ไม่ต่างยิ่งลักษณ์เลย เป็นนายกก็ให้ประเทศโน้นนี้เชิญ แล้วแต่และแต่แต่บินไปแทบไม่เว้นแต่ละเดือน ไม่นอกประเทศก็ต่างจังหวัด เศรษฐาก็อย่างนั้น หาเหตุไปประชุมต่างประเทศบ้าง ไปตรวจงานจังหวัดโน้นจังหวัดนี้บ้าง แล้วคุย ผมทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มันมีผลงานอะไรเป็นรูปธรรม ที่คุ้มค่าเดินทาง ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พัก ค่าเกณฑ์คนมากรีด มายกป้ายบ้าง แต่ก็เข้าใจ นายกพับเผ็ดก็อย่างนี้ เหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหวได้ แต่ไม่ใช่หรอก อยู่ที่คนเชิดต่างหาก คือทักษิณต่างหาก ทั้งยิ่งลักษณ์ทั้งเศรษฐาอยู่ในพิมพ์เดียวกัน นั่งทำเนียบนั่งหัวโต๊ะครม.ก็แค่หัวต่อ เพราะทุกหัวข้อ ทุกสั่งการ ทุกโครงการที่จะอนุมัติ อยู่ที่นายกตัวจริงคือทักษิณผ่านคนที่เขาส่งไปคุมไปกำกับในแต่ละกระทรวง นายกลาพักร้อนไปพักที่ไหน ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหน ไปภูเก็ตที่โครงการแสนสิริงอกงามเป็นดอกเห็ดอยู่ตอนนี้ แล้วอย่าเผลอไปเล่นบทนายทุนอสังหาเข้าไปสั่งการอะไรในบริษัทแสนสิริเข้าล่ะ เกิดข่าวรั่วไปถึงพี่ศรีเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ คดีเก่ายังไม่หาย คดีใหม่มาอีกหัวจะปวด ทีนี้มาคุยกันถึงประเด็นว่า ทักษิณจะเข้าเกณฑ์ไปติดคุกที่บ้านตามระเบียบใหม่ราชทัณฑ์ไหม เขามองกันเป็นสองนัยยะ บ้างก็ว่า 20 ธันวานี้รับโทษครบ 1 ใน 3 ของโทษจำ 1 ปี เข้าเกณฑ์ขอพักโทษได้ตามระเบียบใหม่ เพราะมีเหตุพิเศษเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลาง รับโทษมาแล้ว 1 ใน 3 อายุเกิน 70 ปีแล้ว มีภาวะป่วยชราภาพร้ายแรง พร้อมตายตอนไหนก็ได้ และมีผู้พร้อมรับอุปการะในการออกไป ถ้าเข้าเกณฑ์นี้วันที่ 20 ธันวาที่จะถึง นักโทษเทวดาจะเหาะจากสวรรค์ชั้น 14 ไปสถิตวิมานจันทร์ส่องหล้าได้ แต่น่าเสียดาย ช่วงนั้น นายกเศรษฐาลาพักร้อน คงไม่ได้ไปปิดทองขอพร อีกนัยยะหนึ่งเขาบอกว่า พรบราชทัณฑ์พ.ศ. 60 และกฎกระทรวง กำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาด และเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาด ซึ่งได้รับการลดวันต้องโทษจำคุก หรือการพักการลงโทษ และได้รับการปล่อยตัวต้องปฏิบัติ พ.ศ.
2562 กำหนดคุณสมบัติของผู้ได้รับการพักโทษคือ ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด ซึ่งได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือ 1 ใน 3 ของกำหนดโทษ แล้วแต่ประการใดจะมากกว่า ถ้าตามเกณฑ์นี้ 6 เดือนคือมากกว่า ทักษิณต้องรอไปอย่างน้อยถึง 22 กุมภาพันธ์ 67 ถึงจะขอพักโทษออกไปนอนนอกบ้านได้ ก็ต้องไปวัดใจคณะกรรมการพักการลงโทษของกรมราชทัณฑ์เขา ทักษิณจะเป็นตัวราหูออกมาอมเมืองวันที่ 20 ธันวาหรือไม่ ถ้าออกมาจริงๆ ใครจะอมใครระหว่างทักษิณเหนือกับทักษิณใต้ อดใจรอสักครู่แล้วจะรู้ใครหมู่ใครจ่า วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ